การบำเพ็ญสมาธิ การบำเพ็ญสมาธิจะทำให้เรามีความสุข มีความเบิกบาน ผ่องใส ปิติตลอดเวลา บำเพ็ญสมาธิแค่เพียงกำหนดลมหายใจเข้าออก ถ้าจิตมันนิ่ง จิตใจจะได้สัมผัสกับความปิติ คืออิ่มเอิบและปราโมทย์ ซึ่งก็คือความเบิกบาน ร่างกายผ่อนคลาย สารเอนโดรฟินหลั่ง แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเกิดความสุข ความสุขจะเอิบอาบเราตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า รู้สึกโปร่งเบาผ่องใส ลื่นรม เหมือนกับอาบน้ำใหม่ๆ จากนั้นสมาธิก็จะเกิด อยู่ที่ไหนเราเป็นคนมีสมาธิ สมาธิทำให้จิตไม่วุ่น จิตนิ่ง จิตนิ่งก็เหมือนน้ำที่นิ่ง จะเป็นน้ำใส พอน้ำใสปุ๊บใจมันก็จะกระจ่าง พอใจกระจ่างปัญญาก็เกิด เพราะฉะนั้นถ้าเรามาฝึกสมาธิ เราก็จะได้รับความสุขขั้นสูงเพิ่มขึ้นไปอีก ครูบาอาจารย์หลายท่านที่อายุ แปดสิบ ปี แต่ผิวพรรณผ่องใสเหมือนเด็กทารก เช่นหลวงปู่บุตรดาถาวโร หลวงพ่อชาสุภัทโท หลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านล้วนอายุยืนทั้งสิ้น พวกเราไปดูผิวพรรณท่าน ผ่องใสยังกับเด็กทารก เพราะในดวงจิตท่านนั้นใสอยู่แล้ว นี่คือสมาธิสุข หรือนิรามิสสุข พวกเรามีกามสุขแล้ว อยู่ดีกินอิ่มนอนอุ่นแล้ว เพียรพยายามยกระดับตัวเองให้มีความสุขทางใจด้วย